สวัสดีครับ วันนี้พบกันในหัวข้อครนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูด ในจุดที่ประโยชน์ของครนนะครับคูณร่วมน้อยเนี่ยนะครับว่าประโยชน์ของมันจริงๆคืออะไรนะครับประโยชน์ของครนที่นักคณิตศาสตร์คิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะช่วยมากนะครับในเรื่องของการแก้สมการ นะครับเพราะว่า สมการเนี่ยนะครับถ้าเราแก้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะง่ายมากนะครับอย่างเช่นกรณีนี้ นะครับ x ส่วนสอง ลบ x ส่วนสามเท่ากับ x ส่วนสิบห้าบวกด้วย หนึ่งส่วนสี่ถูกไหมครับ ตัวปัญหาของเด็กๆก็คือตัวส่วนข้างล่างนะครับเพราะถ้าเกิดคิดแบบเศษส่วนเนี่ยจะยากมาก นะครับดังนั้นเนี่ย นี่คือเรามาใช้ครนนะครับมาดูนะครับวิธีการหาครนให้เร็วแล้วก็ง่ายนะครับ หนูทำแบบ นี้เลยก็ได้นะครับ วิธีการ นะครับดูตัวส่วนเลยนะครับสองใส่สองลงไปเลยครับตัวแรกสอง สามนะครับสามไม่เป็นตัวประกอบของสองใส่สามไปเลยครับคูณสาม สิบห้ามีสามเป็นตัวประกอบเห็นไหมครับมีสามเป็นตัวประกอบ เลขตัวตัวต่อไปสิบห้านะครับมีสามไปแล้วหนึ่งตัวเราขาดอะไรครับเราขาดห้าใส่ห้าไปเลยครับ นะครับสี่นะครับมีสองเป็นตัวประกอบมีสองมาแล้วหนึ่งตัว นะครับขาดหนึ่งตัวใส่สองไปเลยครับคูณเรียบร้อยครับได้หกสิบเสร็จแล้วครับครนจบ นะครับง่ายๆดูทีละตัวนะครับตัวไหนไม่มีใส่เพิ่มให้ครบให้ครบเราจะได้ตัวที่น้อยที่สุดออกมาเองนะครับ อันนี้ก็เราไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาแยกตัวประกอบเพราะว่าในความเป็นจริงเวลาทำโจทย์เราต้องใช้เวลาที่สั้นถูกไหมครับไม่งั้นเราก็สอบไม่ติดเนาะ อ่า ทีนี้เราได้หกสิบก็คือครนมาแล้วเราทำไงครับเอาหกสิบคูณตลอดนะครับคำว่าคูณตลอดก็คือคูณทุกตัวเลยครับในสมการ นะครับคูณทุกตัวเอาหกสิบคูณ x ส่วนสอง หก f อ่าหกสิบคูณ x ส่วนสาม หกสิบคูณ x ส่วนสิบห้า หกสิบคูณหนึ่งส่วนสี่นะครับทีนี้มาดูประโยชน์ของมันนะครับ ประโยชน์ของครนเมื่อเราได้หกสิบเสร็จหกสิบก็สองตัดนะครับเหลือสามสิบ หกสิบกับสามตัดนะครับเหลือยี่สิบ หกสิบกับสิบห้าตัดนะครับเหลือสี่ นะครับหกสิบ กับสี่ตัดนะครับเหลือสิบห้า นะครับ สามสิบ x ลบ ยี่สิบ x เหลือ สิบ x นะครับเหลือ สิบ x สี่ x บวกสิบห้านะครับ อันนี้มี x สองข้างเห็นไหมครับตรงนี้คือสมการเท่ากันนะครับทำยังไงเราถึงจะ กำจัดตัวแปรนี้ได้นะครับ คณิตศาสตร์ไม่มีเรื่องย้ายข้างนะครับก็ วิธีการที่ถูกต้องก็คือบวกและลบที่เท่ากันกันไปที่ผมบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าเราจะเพิ่มก็เพิ่มทั้งคู่ถ้าเราจะลดก็ลดทั้งคู่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เราจะลดลงด้วยลบ สี่ x ทั้งสองข้างเข้าไป นะครับพอลบปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์เห็นไหมครับตัวนี้เป็นศูนย์บวกสิบห้าได้สิบห้า สิบ x ลบ สี่ x ได้เท่าไหร่ครับได้ หก x นะครับ ก็จะได้ หก x เท่ากับเท่าไหร่สิบห้า เพราะตัวนี้ศูนย์บวกสิบห้าได้สิบห้านะครับ จากนั้นเอาหก นะครับ หก x ตัวนี้นะครับ เอาหนึ่งส่วนหกคูณตลอด หนึ่งส่วนหกคูณกับ หก x นะครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หนึ่งส่วนหก คูณ หก x เท่ากับ สิบห้า คูณด้วยหนึ่งส่วนหก นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งส่วนหกกับหก ก็จะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าใครที่งงก็จดเพิ่มลงไปนิดนึง เนาะ ตัวนี้ก็คืออธิบายตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่งงก็ไม่ต้องจดนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเอาหนึ่งส่วนหกคูณเข้าไปทั้งทั้งสองข้างนะครับ คูณตลอดนั่นเองคำว่าคูณตลอดก็คือคูณตลอดไปเลยหนึ่งส่วนหกตัดกับ หก x ก็เหลือ x เดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สิบห้าส่วนหก นะครับ ก็จะจากสมการนี้เขาถามว่า x อะไรที่ทำให้สองข้างนี้เท่ากัน x ตัวนั้นก็คือ สิบห้าส่วนหก นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์หนึ่งของคอรนอในการนำไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นคอรนอก็คือมีไว้สำหรับการแก้ปัญหาเศษส่วนได้ทำไมครับ ได้ดีมากนั่นเองนะครับ เจอกัน คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ